มนต์ศักดิ์สิทธิ์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ palette ที่จะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Been Anna Moonlight Beauty นั่นเอง อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 ซึ่งนางเคลมมาว่าเป็นแบบกันน้ำ ซึ่งแพ็กเกจของนางก็คือวิบวับไม่ไหว อะไรจะสะท้อนแสงเกินเบอร์ขนาดนั้น อันนี้ของนางจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 เบอร์นะทุกคน แล้วก็จะเป็นการสวอตสีที่กลัวเห็นไม่ชัด ซูมไปแล้วซูมอีก อ่ะ กลัวมองไม่ชัด โดนแสงแล้ว โอ้โห สู้แสงขนาดนี้ อันนี้ต้องค่อยๆแตะนะทุกคน แล้วก็ฟาดไปจ้า จุดไฮไลท์ของนางก็คือนางเรืองแสงได้ทุกคน อันนี้เป็นเฉพาะของเบอร์ 02 เท่านั้นนะ ที่นางจะเรืองแสงได้ แล้วก็ อันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่ชอบแบบสายเที่ยวสายกลางคืนอะไรอย่างนี้ กลัวแบบคนมองเห็นไม่ชัด ก็ ฟาดไปเลย กรุบกรุบใครสนใจ ลิงก์อยู่ข้างใต้ ขอบคุณมาก
떡볶이 떡 떡볶이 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 떡볶 이.